สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้อง ทักทายพี่น้องนะครับ กับตื่นเช้าแต่สายๆ <laughs> แต่ 11 โมงครับนะครับ ตื่น 10 โมงบ่ทันได้อาบน้ำอาบท่านะครับ พอดีตื่นขึ้นมาก็มาเปิดเบิ่ง YouTube ครับ เปิดเบิ่ง YouTube แล้วก็มาเห็นงานนะครับ เห็นงานชิ้นหนึ่งของบ่าวเอกนะครับ ของบ่าวเอกที่ถ่าย MV กันไปนะครับ ถ่าย MV กันไปนั่นนะครับ คือธรรมดานี่ งานแล้วนี่มันก็ต้อง เขาเอิ้นอิหยังอะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเราถ่าย MV หรือว่าถ่ายอิหยังจั่งซี้ ถ้างานบ่ผ่านบ่หยัง เราก็บ่ได้เงินเนาะนะครับ ถ้างานไม่ บ่ส่งงานจั่งซี้นะ งานตัดต่ออิหยังบ่แล้ว บ่ได้ลง บ่ได้เฮ็ด MV อิหยังบ่แล้วจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าเราก็บ่ได้เงินก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าอันนี้คือ MV ตัดต่อเรียบร้อยนะครับ นักแสดงทุกคนแสดงให้เรียบร้อยนะครับ ตัดต่อเรียบร้อย งานลงสู่หน้าจอ YouTube เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าบ่าวเอกพี่น้อง ยังเงียบอยู่ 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 บ่มีวี่แววว่าสิโทรมาทักมาว่า อ้ายเอาเบอร์บัญชีมาแหน่ ผมลงงานแล้วผมสิโอนค่าโตค่าแรงให้ บ่มีพี่น้องนะครับ บ่มีเลยนะครับ มื้อนั้นนักแสดงมีผู้ใดแสดงช่วยแหน่ บ่ว่าสิเป็นป๋าโมด วรชัย พระเอกต้น น้องแคนดี้ แล้วก็ผมนะครับ ห้าคนพู้นเด้ ใช้นักแสดงน่ะ ใช้นักแสดงห้าคน คิดเบิ่งว่าสิได้ค่าโตผู้ละเท่าใด แบบนี้มันต้องคุยกันครับพี่น้อง มันต้องคุยกัน มันต้องคุยกัน เดี๋ยวสิโทรหาบ่าวเอก มันบ่ได้ ปล่อยผ่านแบบนี้บ่ได้พี่น้องนะครับ มันต้องคุยกัน <laughs> เดี๋ยวสิโทรหาบ่าวเอกครับ <laughs> ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวโทรหาเพิ่น สิรับสายเราบ่นะครับ สิกล้ารับสายบ่ ติดค่าแรงเราพี่น้อง รับบ่น้อ บ่รับสายพร้อมอะ <laughs> บ่รับสายแหมพี่น้อง บ่ได้ ข้อยบ่ยอมคือกัน ข้อยบ่ยอมคือกัน ข้อยคอเลย ครับพี่น้อง ไปโทรหาเพิ่น บ่ คอเลยล่ะ สิรับบ่นี่
ฮัลโหลครับอ้าย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ็ดหยังอยู่
โอ้ รถฮ้าง
รถฮ้างพะนะ รถอิหยังฮ้าง
รถจักรยานส่วนจอดเขาๆ รถเขาเลย
<laughs> คือกวนแต่ว่าจักรยานยังสิมีแอร์เดี๋ยวนี้ โอ้
แอร์บ่เย็น แต่ก็ทุกอย่างดังยกเว้นเครื่องเสียงกับแตร
ถือว่าเป็นผู้กำกับดังแล้วสิเว้าอิหยังก็ได้ตั๋วนี่
เออ เป็นได เป็นได คือบ่ ปล่อยออกไปแล้ว
ฮะ
ปล่อยงูแล้วเป็นได คือบ่
ถามว่าคือบ่ติ มันก็คืออยู่ แต่มันบ่คืออยู่อย่างหนึ่ง
บ่คือหยัง
ฮะ
หยังบ่คือ
พี่น้อง บ่ทันได้ค่าโต
โอ้ย โทรมาทวงค่าโตติเลย
เอ้า งานลงสู่หน้าจอแล้วแหม
อาแดกดัก
บ่แม่น งานมันลงสู่หน้าจอแล้วแหม
เจ้าต้องจ่ายค่าออกโทรทัศน์ข่อย
เป็นบ้าบ่ ธรรมดามันว่าเฮาไปถ่าย MV จั่งซี้ ถ้าสมมุติถ่ายแล้วจั่งซี้ ส่งงานแล้วเรียบร้อยจั่งซี้ มันก็ต้องจ่ายเงินเขาแหม
เจ้าต้องจ่ายข่อย
เอาเป็นบ้าติอีก
เอ้า
เอาพี่น้อง
ข่อยบ่คือผู้อื่น ผู้อื่นน่ะจ่ายค่าตัวดารา แต่ว่าผมอะบ่คือผู้ใด ดาราต้องจ่ายค่าตัวผม
บ้าบ่ นักแสดงจักคนมื้อนั้น ป๋าโมด
โอ้ เออ
ต้น
วรชัย
วรชัย แคนดี้
แคนดี้
เฮา ห้าคน
เออ โอเค
เออ คนละหมื่น
จ่ายค่าตัวผมอะ
คนละหมื่น คนละหมื่น แต่ว่า
จ่ายค่าตัวผม
คนละหมื่น แต่ว่าพระเอก 20,000 อันนี้
เจ้าสิเอา 20,000
เอา
พวกเจ้า 20,000
แม่นพี่น้อง เอา อันนี้ราคาพี่น้องเด้นี่ ราคากันเองเด้นี่
เอาสิ คันเจ้าจ่ายข่อย ข่อยลดให้ เอา ข่อยเอา 4,000 เอา
คุย สิบอกว่าต้นโทรไปทวงอยู่ เงินอีหลีวะ
โทรมาทวงก็เสียเงินนั่นแหล้ว โทรมาก็ต้องจ่ายผมอะ ผู้ใดก็ซ่าง
บ่ได้ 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 เอกทำแบบนี้ไม่ได้นะ เอกทำ
ไม่ได้ยังไง ผมไม่เหมือนใคร
เอกทำแบบ
กองถ่ายผมมันไม่เหมือนใคร
เอกทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่น้อง เอกทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
มันบ่คือผู้ใดเนาะ
คันซั้นอันบอก เขาเอิ้นอิหยังอะ
เอ๊ะ
รายได้น่ะแหม เขาเอิ้นอิหยังเกาะ เคลมรายได้เด้ซั้น
โอ้ เคลมรายได้ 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 เคลม เคลม เคลม
รายได้ยูทูบแหม
โอ้ บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้องไปยุ่งกับมันดอก รายได้ยูทูบ เอาสิ เอาสิ แต่ตอนนี้ติดแดงอยู่ สิว่าไป แดงจึ่งขึ่งอยู่
มันคือแดง
จัก
นั่นแหล้ว ทางใดบ่เนี่ย นั่นแหล้ว บ่ลงช่องใหญ่ เอามา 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 แทนที่สิถามว่าอัน อิหยัง เอาจั่งใด
อันเว้ากันไว้อยู่ว่าค่าตัวนี่ลูกชิ้นสองไม้เนาะ เจ้าเห็นรถจอด เจ้าเห็นลูกชิ้น เจ้าขี่รถไปบ้านแพง เจ้าเห็นรถขายลูกชิ้นน่ะ เจ้าจอดเลย สั่งเลยสองไม้ บอกว่าของผมว่าซั่น แล้วก็สองไม้แม่นบ่ ไม้ละห้าลูก เจ้าก็เอามาทอนผมนำไม้ละสองลูก
ก็ยังว่าบ่กินลูกชิ้นแหม
เอ้า บ่กินก็ให้ซื่อแหม ติดกระเป๋าไว้แหม
เอ้า หมอนี่
เป็นค่าตัวแหม
บ่จบ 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 เรื่องนี้บ่จบ เรื่องนี้บ่จบง่าย <laughs> เดี๋ยวเจอกันบ้านแพงแท้ สิเอาจั่งใดวะ
ฮะ
สิเอาจั่งใด บ่เจอ บ่จบง่าย เจอกันบ้านแพงแท้
เอาก็ลูกชิ้นสองไม้หั่นล่ะ
บ่ ค่าตัวต้องมีต้องมา บ่ต้อง
โอ้ยเนาะ
บ่ได้เด้อเอก งานลงจอปานนี้แล้วสิมาละเลยบ่ได้เด้อ คันซั้นไปลบออกเด้อ
โอ้ย บ่ได้เด้
อัน
คันว่าลูกชิ้นหมูเจ้าก็ต้องจ่ายข่อยอะ
คันว่าถ่ายคลิปว่าซั่นก็ อุ้ย หน้าเจ้าของนี่ใสอ่องตองอยู่ หน้าพระเอก นางเอก MV นี่แหละว่าซั่น แสงก็บ่ปรับให้ งึดหลาย
โอ้โห ปรับให้จนเมื่อยเลยเด้อนั่น คนดำ ไปคนขาว
โอ้ย มื้อหลังถือแผ่นโฟมไปนำเด้อ แผ่นโฟมมัน
เออ
บังแสง งึดหลาย เดี๋ยวสิพาเฮ็ด
ถ่ายกับผู้เดียว
เดี๋ยวสิพาเฮ็ดนิทานก้อมเด้อบัด
เออ เออ
นิทานก้อมนะ เฮาเฮ็ดนิทานก้อมนะ
โอ้โห ยังใหม่ต้องลงทุนหาซื้อใหม่อีกติ
บ่ละเนาะ ก็ตามภาษาบ้านๆ เฮานี่ล่ะ
สิได้ยินเสียงบ่ล่ะ
ได้ยินแล้วเนาะ
เกี่ยว
ฮะ
เกี่ยว โทรศัพท์เกี่ยว ให้มันได้ยินเสียง เออ ไปยัง ปรับเสียงอะไรอยู่ ปรับเสียงดังก็ได้
โอ้ จับจูดว่ะ แต่ว่าเอาลงช่องเฮานำเด้ บ่แม่นลงแต่ช่องตัวเด้
เอ้า ลง อยากลงหยังก็ลงไป
โอ้ย เดี๋ยวคิด ผู้ใดคิดนิทานก้อมเรื่องใดได้ก็เอามาเล่นกันเด้อ เดี๋ยวเฮาสิคิดนิทานก้อมเล่นกัน
โอเค โอเค
เออ
คือ
แต่ว่าอัน ขอร้องถ้าจ่ายค่าตัวเถาะ 6701297433 ธนาคารกรุงศรี โอนมาโลด 20,000 อันนี้ราคาพี่ราคาน้อง
โอ้ย สร้างว่า เขาเจ้าว่าคันจ่ายตอนนี้อะ ข้อยลดให้เจ้า 4,000 ถ้าเจ้าจ่ายข้อยตอนนี้
มึงเป็นบ้าติเอก บ่
ก็ยังว่า ว่าถ้าข้อยบ่คือผู้ใดกันยังวะ
สิไปบ้านแพงมื้อใดนี่
อันรถห้างอยู่นี่ซ่อมบ่ได้เองเลยนี่ จักสิแล้วบ่แล้วสร้างว่า
มันเป็นหยัง
ทุกอย่างดังอ่ะ มีแอร์โอ้ยมีแต่กับวิทยุบ่ดัง
ไม่มันเป็นอิหยัง
แอร์มันพัง
ก็ไม่ต้องใช้แอร์สิเอก
โอ้ยจะให้ขี่รถเปิดกระจกฮอดบ้านแพงเลยติ
<laughs>
สิบ่เย็น
เศร้าๆๆมึงไปซ่อมรถอยู่หั้นก็บ่มีค่าตัวจ่ายหมู่เดี๋ยวสิโทรไปบอกต้นโทรไปทวงอั่นค่าตัว งึด
รถกระห่างยังมาทวงค่าตัวอีก
<laughs>
บ่ได้โตนกันติ
ไปอยู่บ่มื้อแลงนั่น
อันคันรถแล้วก็ไปครับ
ให้ไปรับบ่หั้น
มาที่
นะ
มา
บ่ขี้คร้านไปส่งยามมาแต่โอ้แต่ว่ามาแต่กรุงเทพมันสิได้ไปเล่นศรีสะเกษต่อนี่หว่า
เอาบ่
แม่น
มันจะฮู้แผนอันแผนงานหรอบ่ข้อยคือบ่รู้เรื่องว่ะ
โอ้เขาลงกลุ่มตึมๆมาอ่านอีก
โอ้ยข้อยตัด MV จอละปวดหัวเบิดมื้อทั้งเบิดมื้อเบิดคืนมื้อคืนนี่
วันที่22อยู่ราศีสไลด์แหมศรีสะเกษ
โอ้
ไปนำบ่ล่ะ
ไปบ่ไปจั่งใด
ไปนำก็ นั่งรถอันนี้มาก็ได้ตั่วซั้นขากลับจั่งอั่นแวะส่งสุรินทร์ก็ได้ สุรินทร์กับศรีสะเกษไกลกันบ่วะ
เออแม่นอยู่บ่ไกลแม่นๆๆเออเดี๋ยวผมคิดมาก่อนเดี๋ยวหาวิธีก่อนแต่ว่าชุดหมอลำเธอเลยแล้วอยู่อยู่ห้อยไปอันคนในรถทัวร์จะบ่อยากหัวติ
เอาก็เอาใส่กล่องเบิดแล้วเนาะ
เออเนาะ แม่นอยู่ เออคือ
แต่ว่าคันบ่มีงานอยู่ศรีสะเกษคันงานเพิ่นเลื่อนก็กลับเองเด้อบ่ไปส่งเดะ
บ่ยากบ่ยาก
<laughs>
เออคิดไปอีกใจร้ายอีกทางแล้วบัดนี้เนาะ
เออ <laughs>
บ่ยากดอก
มื้อแลงพ้อกัน
เตรียม ครับครับถ้ารถแล้ว
โอเค ค่าตัวเด้อ20,000เด้อโอนมาเด้อ
ครับ 4,000 ยังวะ
กันเองกันเองเลยเดะนี่เอก
คันจ่ายตอนนี้
บ่ได้คิดอิหยังมากมายฮะ
คันจ่ายตอนนี้ลดให้ คันจ่ายตอนนี้ลดให้ยังวะ4,000พอ
<laughs> อุ๊ยสูด
ผมเอาเลย
โอ้ส่ำนี้ล่ะ
ครับครับครับโอเคฝาก
เมื่อยวะ โอเค
รถต่อครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ งึดหลาย มันไปแล้วพี่น้อง งึดมันแรง ทวงค่าตัวมันทวงเราคืนเสยเอ้า คลิปโทรเว้าหยอกกันส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับนะครับเดี๋ยววันที่8เรามีไลฟ์สดนะครับบัตรราคา100บาทนะครับพี่น้องก็ฝาก ซื้อบัตรนะครับเข้าไปชมนะครับออนไลน์นะครับให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาแหน่ก็แล้วกันนะครับไลฟ์สดอยู่ อยู่ที่โดมนะครับ แล้ววันที่ 10 ถึง 20 นะครับ เราก็จะเดินทางลงกรุงเทพ ชลบุรี พัทยาแถวนี้แหละนะครับ ก็จั่งพ้อกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็คิวงานราศีสไลด์วันที่ 22 นะครับ ที่บอสเพิ่นส่งเข้ามาในกลุ่มให้เบิ่งวันที่ 22 ที่ราศีสไลด์นะครับ ลงมาจากกรุงเทพก็สิได้ไปศรีสะเกษต่อนะครับ ก็จั่งพบพ้อกันครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็จั่งไปให้กำลังใจกันหน้าฮ้านหน้าเวทีได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนี่เขมก็สิเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ กลับบ้านแพงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเข้าแมวล่าซอยบอส เพราะว่าลาเพิ่นละมื้อวานนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจ ความฮักความแพงจากทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้แหน่ก็แล้วกันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ